เก็บไข่จ้า จะร้องอะไรให้กินแล้ว ปวดท้องเหรอจะคลอดเหรอ ฮะ แล้วโน่นไปตรงโน้นตรงโน้นตรงนี้ยังไม่เก็บ อย่ามาเถียงนะ ใครบอกให้ไข่เยอะล่ะ อ๋อเออขอบคุณเด้อขอบคุณเด้อที่ไข่ให้กินเด้อ ดูทุกคน หลายผัก เออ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 เอาเอาเอาอยากไข่ตรงนี้ก็ไข่ไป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 นอนลงนอนลงนอนลง ตรงนี้ นี่ อู้ หลายอ้าวโอ้ดี โอ้ ดูอ่ะ นี่นอนกกไข่ของแท้ นอนกกไข่ อืม โอ้อยู่ข้างในมีอีกเหรอ ดู โอ้นกกไข่ของแท้เออเดี๋ยวเดี๋ยวจกเอากับดะจกเอากระดาษมันก่อน โอ้ยอุ่นๆเลย โอ้ย ขอบคุณเด้อ ขอโทษเด้อ อุ้ยอุ่นมากนันนี้ก็อุ่น ดู อุ่นมากๆเลย เออเดี๋ยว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 สิแล้วแล้ว โอ้เธอไข่เยอะมากเลย โอ้ไข่ใหญ่ด้วย รอบนี้ไข่ใหญ่มาก มีแต่ฟองใหญ่ๆอืดฟอง ปาดไข่ ไข่ไก่เต็มถังเลย อือหือ โอเคขอบคุณนะ จกอันนี้ด่าไก่แล้วบัดนี้เบิ้ง ไข่ไก่จ้า บ่ต้องซื้อจ้า